ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายประจำเดือนเมษายนให้กับทุกคนได้ดูกัน บอกเลยนะครับว่าเดือนเนี้ยอากาศก็คือร้อนมากๆแบบร้อนแบบตะโกนเลยแหละ แต่สิ่งที่ร้อนกว่าอากาศน่าจะเป็นซีรีส์วายครับเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยอัดแน่นจริงๆทั้งเรื่องที่ออกอากาศอยู่นะตอนนี้แล้วก็เรื่องที่มาใหม่แต่ว่าจะมีเรื่องไหนแล้วก็มีราวเป็นยังไงบ้าง วันนี้นะครับเลยก็จะมาอัปเดตให้กับทุกคนนะได้ฟังกัน ก่อนอื่นนะครับตามธรรมเนียมของเราเลยก็จะมาอัปเดตก่อนนะครับว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีซีรีส์วายเรื่องไหนที่จบไปแล้วบ้างบอกเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจกันคนละแบบ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันอย่าง The Promise สัญญาไม่ลืม และ Boy Band The Series เบื้องหน้า Boy Band เบื้องหลัง Boyfriend แต่ละเรื่องก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆ สนุกกันคนละแบบอย่าง The Promise สัญญาไม่ลืม ก็จะพูดถึงการจากลาเนาะที่วันหนึ่งนะครับพวกเขาเนี่ยก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ระหว่างนั้นนะก็จะเกิดคำถามขึ้นในใจว่าเฮ้ยทำไมถึงหายไปอย่าง Boy Band The Series ก็จะพูดถึงการเป็นบอยแบนด์ว่ากว่าจะประสบผลสำเร็จเนี่ยพวกเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง ซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะมีเส้นทางที่แตกต่างกัน มีชีวิตที่แตกต่างกัน และระหว่างนั้นครับก็จะมีความรักที่แฝงอยู่บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ก็คือแบบสนุกมากๆแบบเข้มข้นจริงๆครับใครที่ชอบดูซีรีส์วายแบบรวดเดียวจบเลยว่าเรื่องที่จบไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันน่าดูแล้วก็ไม่ควรพลาดทั้งสองเรื่องเลยนะ มาต่อที่ซีรีส์วายที่ออกอากาศอยู่นะตอนนี้กันบ้าง บอกเลยนะครับว่าเดือนนี้ก็คืออัดแน่นจริงๆ อากาศที่ว่าร้อนแล้วซีรีส์วายเนี่ยร้อนแรงมากกว่าเพราะว่าอัดแน่น 10 เรื่องครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนแล้วก็ออกอากาศเมื่อไหร่ วันนี้นะครับเดี๋ยวเลยมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกัน เริ่มจากตินเต็มใจ The Series ออกอากาศวันจันทร์เวลา 22:45 น.ทางช่อง 3 HD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI และ GagaOOLala ราชาวิหก Destiny Seeker The Series ออกอากาศวันอังคารเวลา 20 น.ทางแอปพลิเคชัน WeTV Passenger The Series เพื่อนพ่อเล่าไงเป็นที่รักได้ก็แล้วกัน ออกอากาศวันพุธเวลา 19 น.ทางแอปพลิเคชัน S Play Make a Wish ภารกิจนายเทวดา ออกอากาศวันพุธเวลา 19 น.ทางแอปพลิเคชัน Viu ชาวกระเชคู่กัน A Boss and a Babe ออกอากาศวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu Cafe in Love เสิร์ฟรักมาทักใจ ออกอากาศวันเสาร์เวลา 20:30 น.ทางแอปพลิเคชัน T-Pass อย่าเล่นกับอนนท์ Best Friend Series ออกอากาศวันเสาร์เวลา 22:40 น.ทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางช่อง YouTube Mandee Channel Chain of Heart ตวนธรณี ออกอากาศวันเสาร์เวลา 22:40 น.ทางช่อง 3 HD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน iQIYI Love Syndrome รักโคตรโหดอย่างมึง 3 ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวีและย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV Future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผม ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 23 น.ทางช่อง MCOT SD และย้อนหลังทางช่อง YouTube Rookie Thailand ปิดท้ายด้วยซีรีส์วายมาใหม่ประจำเดือนนี้กันบ้าง เบื้องต้นครับณตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกัน ซึ่งเรื่องก็เคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วบ้างสำหรับบางคนเนาะที่ยังไม่เคยดู วันนี้นะครับเลนก็เลยจะมาอัปเดตแล้วก็มารวมในคลิปวิดีโอนี้ให้กับทุกคนได้ฟังกันแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนแล้วก็มีราวเป็นยังไงออกอากาศเมื่อไหร่มาฟังพร้อมกันเลยครับ ทุกอย่างเริ่มขึ้นจากเฉาก๊วยหกใส่รองเท้า วันนั้นถ้าพัดไม่บังเอิญซุ่มซ่ามพะรุงพะรังด้วยสารพัดของกินที่รุ่นพี่ในแผนกฝากซื้อ เขาก็คงไม่พบคนใจดีที่ไม่ถือโทษโกรธเขา แต่ความประทับใจดีๆกลับกลายเป็นความเหม็นขี้หน้า เมื่อผู้ชายคนนั้นก้าวเข้ามาในฐานะบอสจอมโหด จิกทุกเม็ด เก็บทุกงานแห่งย่านเพลินจิต จึงแค่เป็น perfectionist ในฐานะผู้จัดการเขาต้องผลักดันลูกน้องที่มีศักยภาพและบังเอิญพัดมีสิ่งที่ว่าเป็นความหวังดีล้วนๆที่สักพักเจือปนด้วยความเอ็นดู รู้ตัวอีกทีก็ก้าวพรวดเข้าไปในความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างหัวหน้าและลูกน้องเสียแล้วแต่นั้นก็ทำให้พัดสับสนว่าแท้จริงโอกาสที่เขาได้รับมาจากความสามารถของตนเองหรือเพราะคุณเจ๋งชอบเขากันแน่ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 23 น.ทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน VTV เริ่มออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 18 เมษายน ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของแสงใต้ หนุ่มโลกส่วนตัวสูงที่ไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า ไม่ชอบสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆโดยที่ไม่จำเป็น แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก ให้ทุกครั้งที่ฝนตกเขาจะไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงของอีกคนที่เป็นคู่แท้แห่งโชคชะตาของเขาเท่านั้น ตรงกันข้ามกับพัดผู้ที่เฝ้ารอคู่แท้ที่กำหนดจากโชคชะตามาตลอดหลายปีรอให้ความเงียบระหว่างฝนตกจะถูกทดแทนโดยเสียงของคนที่เกิดมาเพื่อกันและกัน แต่ดูเหมือนการรอคอยของเขานั้นจะไร้ผลเมื่อพบว่า soulmate ของเขาคนนี้เป็นคนต่อต้านต่อโชคชะตาแค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับไม่ยอมแพ้และเลือกที่จะสานต่อด้วยมือของตนเอง โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางช่อง YouTube Attention Entertainment เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 19 เมษายน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ได้พูดถึงไป เพื่อนๆชอบเรื่องไหนแล้วก็รอคอยเรื่องไหนกันอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลย วันนี้เลนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย